ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต
นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย บี้ลูกเขยให้ลาออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรี เปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่ พร้อมขู่อย่าเอารูปลูกตนมาแขวนและใครด่าระวังจะเสียใจ โดยยืนยันว่าเบื้องต้นได้โทรคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ให้พักการปฏิบัติหน้าที่ของลูกเขย ยืนยันคำเดิมต้องเก็บกวาดบ้านตัวเองก่อน และลูกเขยก็ได้ลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้ว เพราะสิ่งที่ต้องทำคือการลาออกซึ่งเป็นสปิริตทางการเมือง จากเหตุการณ์คนร้ายคลุ้มคลั่งใช้อาวุธปืนกราดยิงภายในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน ทำให้พันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ ผู้กำกับสภ.บ่อวิน มีแนวคิดซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยติดต่อประสานขอความร่วมมือในการให้ความรู้ และฝึกการบริหารเหตุวิกฤต กรณีมีคนร้ายใช้อาวุธปืนกราดยิง นำไปสู่การอบรมแผนฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ Active Shooter ทักษะหนี ซ่อน สู้ ให้กับครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย และตามห้างสรรพสินค้าเพื่อให้เกิดทักษะในการเอาตัวรอด ป้องกันช่วยเหลือเด็กหรือประชาชนทั่วไปได้ นายอรัญโตทวดผู้จัดการใหญ่มูลนิธิปอติ๊กตึงร่วมกับวัดเทพศิรินทราวาสวรวิหารนำเครื่องอุปโภคบริโภครวมจำนวนห้าร้อยชุดประกอบพิธีทิ้งกระจาดแจกจ่ายให้แก่ผู้ยากไร้โดยมีนายขวัญเมืองบุญประสงค์ผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายพร้อมด้วยนายวิธานพรหมสินทุศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่วมในพิธีณวัดเทพศิรินทราวาสวรวิหาร นายบัญชาศรีชมพูกรรมการบริหารบริษัทชมทิพย์โลจิสติกส์จำกัดพร้อมด้วยตัวแทนผู้ประกอบการรถร่วมที่ได้รับความเสียหายกว่าสิบล้านบาทจากการถูกบริษัทซัพพลายเออร์ย่านตำบลบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นบริษัทซัพพลายเออร์ที่เป็นคู่สัญญากับบริษัทส่งพัสดุรายใหญ่ซึ่งผู้ร้องเผยตั้งข้อสังเกตบริษัทคู่กรณีอาจจะโยกย้ายทรัพย์เปิดบริษัทใหม่รับงานหลอกลวงเหยื่ออีกวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเอาผิดบริษัทแบบนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นสูงสุด เมื่อเวลาประมาณสองนาฬิกาได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านไม้สองชั้นในหมู่สองตำบลคลองตะเคียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งขณะเกิดเหตุมีคนอยู่ในบ้านสามคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งรวมทั้งเด็กชายอายุประมาณห้าขวบอีกหนึ่งเบื้องต้นรีบนำหลานวัยห้าขวบหนีออกจากบ้านเกือบไม่ทัน พันตำรวจเอกอรรถพลจินตาคมผบ.ร้อยตชดสี่สี่ห้ารับแจ้งจากชาวบ้านว่าที่ขนำบ้านกมสิบมีการมั่วสุมเสพและขายยาเสพติดจึงสั่งการให้ชุดตชดสี่สี่ห้าชุดปราบปรามยาเสพติดและชุดปฏิบัติงานการข่าวเข้าตรวจค้นจับกุมชายสามคนกำลังนั่งมั่วสุมเสพยาเสพติดภายในขนำตรวจค้นที่เกิดเหตุและที่บ้านพบยาเสพติดพร้อมอุปกรณ์เสพอาวุธปืนจำนวนหนึ่งผู้ต้องหาสารภาพซื้อยาบ้ามาสองร้อยเม็ดราคา ห้าพัน บาทแล้วนำมาแบ่งกันเสพส่วนวัตถุออกฤทธิ์สั่งซื้อทางออนไลน์แผงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเจ้าหน้าที่จึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสืบสวนสอบสวนสภ.เบตงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต